เลขเด็ดงวดนี้ วันที่หนึ่งกันยายน หกสิบหก ดีเจบุ๊คโกะ เล่า ฝันว่าโดนงูกัดเท้าขวา โบราณบอกจะมีโชค ได้โอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ คอหวยแซวองค์พญานาคมาให้โชคใหญ่ด้านดีเจดังเผยเลขสามตัวแบบไม่มีกั๊ก ทำเอาหลายคนลุ้น เลขเด็ดงวดนี้ หลัง ดีเจบุ๊คโกะ โพสต์ภาพคำทำนายความฝันลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งในภาพนั้นมีข้อความเขียนว่า ฝันว่าโดนงูกัดเท้าขวา ทำนายว่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น เช่นเดินทางไกลแล้วได้พบปะผู้คนใหม่ๆ หรือได้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆ แตกต่างจากที่ผ่านมา พร้อมเขียนแคปชั่นใต้ภาพว่า งูตัวใหญ่มากในฝันคือพุ่งเข้ามาที่เท้าขวาเลย ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าจะได้โชคจากเพศตรงข้ามด้วยจ้าหมายถึงโชคดีจะมีโชคเข้ามา องค์พญานาคมาให้โชคใหญ่ครับเป็นต้น ซึ่ง ดีเจบุ๊คโกะ เข้ามาตอบว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากคำทำนาย ฝันว่าโดนงูกัด จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น เช่นการเดินทางไกลแล้วพบปะผู้คนใหม่ๆหรือได้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆ แตกต่างจากที่ผ่านมา ส่วนเลขเด็ดเกี่ยวกับความฝันว่าโดนงูกัดได้แก่ สี่ ห้า และ หก ส่วนเลขชุดนำโชคได้แก่ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบแปด หกร้อยห้าสิบแปด และ หกร้อยเก้าสิบแปด